เวลา 19 นาฬิกาวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งชมรม To be Number One ของวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬเป็นชมรมในสถานศึกษาของจังหวัดบึงกาฬที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นมีการดำเนินงานโครงการ To be Number One ตามหลัก 3 ก 3 ย คือ 3 ก ประกอบด้วยคณะกรรมการกิจกรรมชมรมและกองทุน ส่วน 3 ย ประกอบด้วยยุทธศาสตร์ที่ 1 การสร้างกระแสยุทธศาสตร์ที่ 2 การสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตและยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่าย
พวกเราแผนกวิชาการโรงแรมเบเกอรี่
โดยจัดกิจกรรมต้านยาเสพติด
หรือ
กิจกรรมสร้างสรรค์ทางศิลปะและกิจกรรมทักษะอาชีพ
ทำอะไรที่จะเป็น บาเกอรี่จะมีรสชาติเปรี้ยว
สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของวิทยาลัยได้ยึดหลักการทำงานคือถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่
ของวิทยาลัยค่ะ และเราขอนำเสนออีกอย่างหนึ่ง สรรพคุณของ
2 ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ 1 มีกิจกรรมเด่นเช่นเครื่องดื่มหรรษาบาร์เทนเดอร์สุขสันต์ซ่อมใจกับช่างไฟดนตรี To be Number One และปริ้นสกรีนพาเพลิน จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดบึงกาฬที่ดำเนินงานตาม 3 ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ โดยชมรม To be Number One ภายในจังหวัดมีผลงานดีเด่นได้แก่ชุมชนบ้านปากคาดมวลชนรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 บริษัทรับเบอร์แลนด์โปรดักต์จำกัดสาขาบึงกาฬได้รับรางวัลชนะเลิศกลุ่มดีเด่นระดับประเทศประจำปี 2564 ทีม To be Number One One Team Dancer Side ได้รับรางวัลระดับภาค 3 ทีมระดับประเทศ 1 ทีมและมีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ระดับประเทศ 2 คน และจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัด To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ที่ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวให้แก่ผู้ช่วยเลขานุการโครงการ To be Number One ต่อจากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดบึงกาฬและสำนักคุมประพฤติจังหวัดบึงกาฬเฝ้ารับพระราชทานคำแนะนำและกำลังใจเพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง พร้อมกันนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิก To be Number One วิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬและสถานศึกษาในจังหวัดบึงกาฬเฝ้าขอพระราชทานคำปรึกษาในเรื่องต่างๆเพื่อให้มีแนวทางในการจัดการปัญหาได้อย่างเหมาะสม
ถ้าเขาทำให้หนูรู้สึก
ปัจจุบันจังหวัดบึงกาฬมีสมาชิก To be Number One อายุ
ซึ่งตอนนี้นะคะหนูก็แล้วหนูรู้จักเขามาประมาณ 2
6-24 ปี ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการจำนวน
จนตอนนี้หนูก็ไม่รู้จะทำ
18,000 คน คิดเป็นร้อยละ 84 มีอำเภอ To be Number One ครบทุกอำเภอมีชมรมในสถานศึกษาชุมชนสถานประกอบการสำนักงานคุมประพฤติสถานพินิจและเรือนจำรวม 666 ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One รวม 571 แห่ง โอกาสนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One